สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เอื้องก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ถามเอื้องเข้ามาว่าพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เนี่ยเวลาเขาติดสัดเนี่ยเราสามารถขังใส่คอกเดียวกัน แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันไปหลายๆวัน ผสมหลายๆครั้งเนี่ยจะเป็นอะไรไหมนะคะ เอาตามความคิดของเอื้องนะ เอื้องไม่ได้อิงของใครทั้งนั้นเอาตามประสบการณ์และความคิดของเอื้องก็คือ แม่พันธุ์ที่มีอาการติดสัดเขาจะมีความต้องการสูงสุดอยู่ประมาณ 2 วันนะคะ ประมาณ 2 หรือ 3 วันเท่านั้นที่จะผสมเทียม หลังจากนั้นคือเขาจะหมดความต้องการ แต่ถ้าเรายังขังเขาใส่กันอยู่ แม่พันธุ์อาจจะเกิดความเครียดนะคะ สมมติว่าแม่พันธุ์นะ เราหย่านมไปแล้วภายใน 7 วันนะคะ ภายใน 7 วันเนี่ยเขาจะติดสัดใช่ไหม ปกติที่ฟาร์มของเอื้องนี่หลังจากหย่านมไปแล้วภายในวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 หลังจากหย่านมคือเขามีอาการติดสัด คือวันนั้นเอื้องมีการผสมเทียม 1 รอบ ติดสัดแล้วผสมเป็น 1 รอบ พอข้ามวัน วันถัดมาก็ผสมอีก 1 รอบ ก็คือผสมทั้งหมดแค่ 2 รอบเท่านั้น แล้วเราก็หยุดจะไม่มีการผสมใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ใช้พ่อพันธุ์ก็คือเราผสมครั้งแรกที่เขาติดสัดไปแล้วใช่ไหม อาจจะผสมตอนเช้า พอพ่อพันธุ์อาจจะมีอาการคึกตอนเย็นผสมอีกรอบ วันต่อมาอาจจะเช้าอีกรอบ วันต่อมาก็เย็นอีกรอบ อย่างนี้ก็มีนะคะถ้าแบบนั้นก็คือให้อยู่ด้วยกันประมาณทั้ง2วันแล้วก็แยกดีกว่านะคะ ถ้ายังมีวันที่3ก็ยังผสมเข้าไปอีกนะคะ แต่ทีนี้พอมาวันที่3หรือที่4เนี่ยตัวเมียเนี่ยเริ่มจะหมดความต้องการ เริ่มจะไม่ชอบแล้ว แต่ถ้าตัวผู้ก็ยังจะผสม ถ้าตัวเมียบางครั้งเขาโดนตัวผู้บังคับมากๆ เขาก็จำเป็นต้องยอมทั้งๆที่เขาหมดความต้องการแล้ว ตัวผู้ก็จะมีการผสมอีก แล้วทีนี้มันจะมีการก่อกวนน้ำเชื้อที่อยู่ข้างในนะคะ ปกติหลังผสมไปแล้วแม่พันธุ์ควรที่จะอยู่นิ่งๆ ไม่มีการก่อกวนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าน้ำเชื้อจะมีอายุอยู่ในข้างในประมาณ 24 ชั่วโมงเขายังทำงานอยู่ ถ้ายังไม่ถึง 24 ชั่วโมงตัวผู้มาผสมอีกแล้วนะคะ มันจะมีการก่อกวนข้างในนะคะ ดังนั้นเอื้องว่าถ้าเราจะขังใส่กัน ควรจะไม่ให้เกิน 3 หรือ 4 วันนะคะ ปกติก็น่าจะให้ผสมสัก2 หรือ 3 ครั้งก็สมควรจะแยกได้นะคะ เพราะว่าแม่พันธุ์อาจจะเกิดความเครียดบ้างนะคะ หรือบางครั้งพ่อพันธุ์มันหื่นวันหนึ่ง2 รอบอย่างเงี้ยแม่พันธุ์ก็เหนื่อยนะคะแรงแรกก็คือเจ็บขาบ้างแหละนะคะ ปกติเขาจะไม่ค่อยนิยมขังใส่กัน ยกเว้นซะว่าบางฟาร์มที่เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาด้วยกัน คือเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน อาจจะไม่ค่อยกัดกัน แบบนั้นอาจจะนอนเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันได้ แบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะให้เกิน 3 วัน เพราะว่าควรให้ระยะเวลาน้ำอสุจิที่เข้าไปในแม่พันธุ์แล้วพยายามให้เวลาเขาทำงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ